มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังคงจะเคยไปสนามหลวงหรือไม่ก็เคยผ่านนะครับ ในยามที่บ้านเมืองเกิดความแตกแยก ขัดแย้งกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆก็ล้วนต้องมาปักหลักตั้งเวที เรียกร้องแล้วก็แสดงพลังกันที่ท้องสนามหลวง คนไทยเนี่ยโดยเฉพาะคนกรุงเทพต้องรู้จักสนามหลวงเป็นอย่างดี เพราะว่า จัดเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆของคนกรุงเทพ แล้วก็เป็นแหล่งชุมนุมของรถเมล์สายต่างๆอีกด้วย สนามหลวงนี่เป็นสนามดินขนาดใหญ่ ตั้งอยู่หน้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ระหว่างพระบรมมหาราชวังกับ พระราชวังบวรสถานมงคล ภาพรวมเรื่องราวของสนามหลวง เมื่อแรกที่มีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สนามหลวงนี่ตั้งอยู่ระหว่าง พระบรมมหาราชวังคือระหว่างวังหลวงกับวังหน้า ใช้เป็นพื้นที่สร้างพระเมรุมาตรถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงคนทั่วไปก็เรียกสถานที่นี้ว่าทุ่งพระเมรุหรือว่าทุ่งพระเมรุ เมื่อไม่มีงานสถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่า บางแห่งก็เป็นหนองบึงเป็นที่ชุมนุมของสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนี่หมายถึง สมัย ต้นรัตนโกสินทร์นะครับ สมัยรัชกาลที่สามพระองค์โปรดเกล้าให้ทำนา ที่สนามหลวงนี่แหละ เนื่องจากในยุคนั้นไทยกำลังมีปัญหาพิพาทกับยวนเรื่องดินแดนเขมร ก็มีพระราชประสงค์จะให้ทูตยวนเห็นว่าเมืองไทยเรานะมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดบริเวณใกล้ๆวัง ยังมีการทำนามีเสบียงพร้อมพร้อมที่จะทำสงครามได้ทุกเวลา ในสมัยรัชกาลที่สี่ยังมีการทำนาอยู่ ทรงโปรดเกล้าให้ประกอบพระราชพิธีพืชมงคลพิธีพิรุณศาสตร์ มีกำแพงแก้วล้อมรอบบริเวณสร้างหอพระพุทธรูปสำคัญเพื่อประดิษฐานพระสำหรับทำพิธี สร้างพระพลาที่ทำการพระราชพิธี มีหอดักลมลงที่พระพลาเพื่อทอดพระเนตรการทำนา ข้างพระพลามีโรงละครเพื่อเล่นบวงสรวง ด้านเหนือมีพระพลาน้อยสร้างบนกำแพงแก้วเพื่อประทับทอดพระเนตรการทำนาในท้องทุ่ง นอกกำแพงแก้วก็ยังมีฉางสำหรับใส่ข้าวที่ได้จากการปลูกข้าว แล้วก็พระองค์ก็ทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเรียกจาก ทุ่งพระเมรุเป็นท้องสนามหลวงเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เนื่องจากเห็นว่าชื่อเดิมเป็นอวมงคล คือหมายถึงที่เผาศพนะครับ ท้องสนามหลวงใช้เป็นที่จัดงานเรื่อยมาหากเมื่อใดที่ท้องสนามหลวงว่างจากงานสำคัญ เมื่อถึงฤดูกาลที่มีลมแรงที่เรียกว่าลมว่าวนี่ประชาชนก็จะใช้เป็นที่เล่นว่าว แต่ก็มีประกาศของรัชกาลที่สี่จะเอาโทษกับผู้เล่นว่าวที่ไป ถูกไปเกี่ยวกับพระมหาปราสาทราชมณเฑียร ประชาชนเกรงโทษก็เลยย้ายไปเล่นว่าวที่ สนามฆ่าคนบริเวณห้าแยกพระพลาชัยแทน ในขณะที่เจ้านายยังเล่นว่าวอยู่ที่สนามหลวง ในสมัยรัชกาลที่ห้าทรงโปรดให้รื้อกำแพงป้อมปราการด้านตะวันออกของวังหน้า ทำให้สนามหลวงมีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว เพราะเห็นว่าหมดความจำเป็นในการทำนาแล้ว แล้วก็ทรงโปรดให้ปลูกต้นมะขามรอบสนามหลวง พระองค์ทรงใช้สนามหลวงเป็นที่ประกอบพิธีต่างๆแทนเช่น ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง มีงานฉลองพระนครครบรอบหนึ่งร้อยปี ท้องสนามหลวงใช้เป็นที่ตั้งขบวนแห่พยุหยาตรา มีทั้งขบวนช้างกระบวนม้ากระบวนเท้า รอบท้องสนามหลวงก็ปลูกโรงไทยทานเลี้ยงพระเลี้ยงไพร่ มีการแสดงสินค้าให้ราษฎรชมเป็นเวลานานถึงสามเดือน นอกจากนี้ท้องสนามหลวงยังเคยเป็นสนามม้าแล้วก็เป็นสนามกอล์ฟมาก่อน ในหนังสือชื่อกรุงเทพมาจากไหนซึ่งเขียนโดยสุจิตวงศ์เทศนี่ ได้เล่าเรื่องนี้ว่าในวโรกาสที่รัชกาลที่ห้าทรงเสด็จพระราชดำเนินกลับจากยุโรป ชุมนุมของเจ้านายที่เคยไปศึกษาต่างประเทศด้วยกันก็ประชุมกันจัดงานแข่งม้าถวายให้ทอดพระเนตร สนามหลวงก็เลยถูกใช้เป็นสนามแข่งม้าชั่วคราวในคราวนั้น ส่วนการที่สนามหลวงเป็นสนามกอล์ฟนั้น เป็นเพราะข้าราชการที่เป็นชาวต่างประเทศได้ใช้พื้นที่สนามหลวง สนามสถิตยุติธรรมและสนามชัย รวมกันทำให้เป็นสนามกอล์ฟเล่นได้ถึงเก้าหลุม ในเรื่องที่ท้องสนามหลวงถูกใช้เป็นสนามแข่งม้า และเป็นสนามกอล์ฟนั้น มีข้อมูลระบุว่าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก ในรัชกาลปัจจุบัน สนามหลวงเป็นที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญสำคัญเช่นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบสองร้อยปี พระราชพิธีกาญจนาภิเษกรวมทั้งงานพระเมรุเจ้านายระดับสูง แต่ก็มีปรากฏให้เห็นว่าสนามหลวงใช้เป็นที่เผาศพ สามัญชนคนธรรมดา ซึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์ของบ้านเมือง และทางราชการได้จัดการขอพระราชทานเพลิงศพเป็นงานหลวงอย่างสมเกียรติมีอยู่สองครั้ง คือเมื่อเกิดกบฏบวรเดชในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รัฐบาลได้ส่งกำลังปราบปรามจนได้ชัยชนะแต่ว่าเสียทหารและตำรวจรวมสิบเจ็ดนาย รัฐบาลก็จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพทหารและตำรวจที่ท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยมีพันตรีหลวงนฤมิตเรขาการ เป็นผู้ออกแบบสร้างเมรุ ครั้ง ครั้งต่อมาคือเมื่อคราวที่มีการเรียกร้องรัฐธรรมนูญระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ตอนนั้นที่เรียกกันว่า สิบสี่ ตุลานั่นนะครับมีผู้เสียชีวิตรวม หกสิบเก้า คน พระท่านนายสัญญาธรรมศักดิ์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเป็นประธานขอพระราชทานเพลิงศพณเมรุท้องสนามหลวงเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คือรุ่งขึ้นอีกปีหนึ่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดฝักแคพระราชทานเพลิงศพ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้สนามหลวงเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา ทำให้สนามหลวงกลายเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติอย่างเป็นทางการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลักษณะเด่นของสนามหลวงอีกประการหนึ่งก็คือ การที่มีต้นมะขามจำนวนหลายร้อยต้นล้อมรอบอยู่ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าทำไมรัชกาลที่ห้าจึงทรงเลือกปลูกต้นมะขาม ทำไมไม่ปลูกต้นไม้อื่นๆในเรื่องนี้มีข้อมูลบางแห่งบอกว่าเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จกลับมาจากการประพาสยุโรปครั้งแรก ทรงโปรดให้ปลูกต้นมะขามไว้โดยรอบสนามหลวงเพื่อให้เกิดความร่มรื่นเหมือนกับถนนในต่างประเทศ โดยระบุว่าแรกเริ่มเดิมทีมีต้นมะขามทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า ต้น แต่ว่าสอพลายน้อยท่านเล่าว่า ได้สังเกตจากพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ห้าพบว่า พระองค์ทรงโปรดให้ปลูกต้นไม้ชนิดมีดอกมีผล ต้องมีคนดูแลเฉพาะในเขตพระราชฐาน ส่วนต้นไม้ใหญ่ทนแดดนี่จะทรงโปรดให้ปลูกตามถนนซึ่งต้นไม้ต่างๆจะมีผู้น้อมเกล้าถวาย เช่นต้นมะขามนี่ก็จะมีผู้ถวายถึงสองร้อยต้นก็มี จึงเข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะมีต้นมะขามมากจึงเหมาะที่จะปลูกรอบสนามหลวงและก็ตามถนนราชดำเนิน อีกทั้งต้นมะขามเป็นต้นไม้ที่ทนแดดทนความแห้งแล้งได้ดีกว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆแล้วก็หาได้ง่าย เหตุผลอีกประการหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อปลูกต้นมะขามเป็นแถวแล้วจะดูงดงามซึ่งพระองค์อาจจะทรงโปรดก็ได้เพราะว่ามีพระราชหัตถเลขา ถึงเจ้าหมื่นเสมอใจราชคือเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์ตอนหนึ่งว่า ไปแลเห็นต้นมะขาม ตามถนนดวงตะวันปลูกตลอดแล้วดูน่ารัก ถนนดวงตะวันในที่นี้ก็คือถนนศรีอยุธยาในปัจจุบันนี้เอง ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าการที่พระองค์ทรงเลือกปลูกต้นมะขามรอบสนามหลวง และตามถนนราชดำเนินก็น่าจะเป็นเพราะ ต้นมะขามเป็นต้นไม้ที่หาง่ายมีขนาดไม่สูงจนปิดบังอาคารแล้วก็ทัศนียภาพอื่นๆที่สำคัญเป็นต้นไม้ที่มีความอดทนทนทานใบจะมีสีเขียวสดเป็นพุ่มงดงามแล้วก็บังแดดได้ดี สอพลายน้อยบันทึกไว้ว่า ตั้งแต่เริ่มปลูกต้นมะขามรอบสนามหลวงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยร้อยปี มีต้นมะขามรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบสี่ ต้น หลายคนเชื่อว่าสนามหลวงเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นท้องทุ่งแห่งประวัติศาสตร์ซึ่งจารึกร่องรอยเหตุการณ์ต่างๆของบ้านเมืองไว้มากมาย เป็นสถานที่ที่ยืนหยัดคู่กับกรุงเทพมายาวนาน และต้นมะขามกับสนามหลวงก็เป็นของคู่กันมาแต่ไหนแต่ไร และในครั้งหนึ่งตลาดนัดสนามหลวง นับว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก่อนที่จะกลายสภาพไปอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของแผ่นดินที่มีค่ามีประโยชน์ อย่างมหาศาลที่เรียกว่าท้องสนามหลวง